มาทำการทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับ นี่คือ Epson EBX 18 นะครับ ตัวนี้ความสว่าง 3,000 ลูเมน contrast ratio 10,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับเล่นกับ ไฟล์ภาพยนตร์สมัยก่อนดูนะครับ มาทดสอบลองฟังเสียงนะครับ นี่ครับ เหมือนการ ไปชมภาพยนตร์กลางแปลงในสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนที่เราจะไปดูหนังเวลาหนังจะฉายนะครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ เราจะวิ่งกันใหญ่เลยนะครับ นี่ครับถ้ามีเสียงแบบนี้นะครับ แสดงว่าหนังเริ่มฉายนะครับ พวกเรานะครับ ตอนเป็นเด็กๆก็จะวิ่งกันใหญ่เลยนะครับ เป็นโลโก้ของสหมงคลฟิล์มนะครับ นี่ครับ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นี่วิ่งกันใหญ่เลยนะครับ ในสมัยก่อน นี่คือ Epson EBX 18 นะครับโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ครับ คมชัดแล้วก็แจ่มสว่างครับ นี่ครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับภาพยนตร์จะฉายแล้วนะครับตอนนี้